เลิกดีวานกล้าให้ขึ้นมาได้พอประมาณ เทวดาสงสารได้ประทานเมฆฝนประจำ เดือนเจ็ดเดือนแปดฝนตกแดดพื้นนาชื่นช่ำ พวกเราต่างไถนาดำสองเท้าย่ำหัวยาดำไป
อันชุ่มดำนี่บ่ท่านได้ขึ้นเป็นกออยู่อันใดสิงามก็กันระหว่างผายกับดำ
ชีวิตชาวทุ่ง
ผายนี่มีหญ้ามีโย่พร้อม อันดำนี่บ่มีหญ้า สิตีให้ละเอียดเลยแต่ว่าบัดยามเข้าขึ้นอันใดสิงามก็กัน ใกล้สิได้กินหมูออดๆแล้วนี่ ตาโบราณเฮาตะกี้มีบ่นางตั้งโลกกาพี่น้อง
มันก็มีแต่สัตว์
เอ้ยข่อยก็ว่าคือกันของก็มีนี่ล่ะนี่
มันก็มีแต่สัตว์
นางตั้งโลกานี่คือวิธีโลกาของแม่สวนเด้อ แดดก็ฮ้อนก้าเฮาก็ลกยากขาดหัวโขนก็ขาดหัวโขน อยากฟังหมอลำคือว่ามีหมอลำรอนี่
โลกนี่คือทางผ่าน
เอาเลย
ดนตรีว่ามีหมู่เจ้าเป็นดนตรีให้เด้อ
เดี๋ยวข่อยเขียนให้ แต๊ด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 
เมื่อฉันได้มาโลกนี้มาได้อย่างไร เมื่อถึงเวลาจากไป จะมีอะไรให้เห็น
เลิกเสีย
เบียดเบียดให้แน่ แซกแซกแซก
แต๊ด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  โอ้ยหาพอก้นจะมานั่นน่ะนี่
อยากหัวจะตีเอาเกียงไม่จะของออกมาเรียน
เป็นอาช่างอีหลีมาพ่อใหญ่นี่
ลมมา หน้าหนาวหน้าร้อนหน้าฝน พาเต้าผิวหนั งเหี่ยวย่น หาผลหลักเกณฑ์ไม่มี เป็นตาเสียดาย ร่างกายปัญญาที่มี ลาภยศพร้อมด้วยศักดิ์ศรี ของดีมีอัน เสียมไป กระเดียงให้แน่กระเดียงให้แน่
ได้เลยได้เลย ตึง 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 ตึง
ถ้ากวางคือศูนย์นี่แหม
อาเบดให้แน่เบดให้แน่
ดึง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 
ลองลบมันก็น่ากาบาดนี้ลองเพลงให้ฟังแล้วมันดีคักบ่โอ้มันลกง่ายบ่ โอ้ลกง่ายอีหลีบาทนี่
มาเด้อพี่น้อง
มาลกเบิ่งมาลกเบิ่ง ขาดคักขาดนี่
ม่วนเพลินมาเดินชมทุ่ง อยู่ที่กรุงยุ่งกว่าอะไร ไปชมป่าก็กลัวสัตว์ร้ายชมทุ่งสุขใจอากาศแสนดี มามาพวกเรามาลกกาพ่อลุงคาดนาไว้ทาแล้วยังดี เด็กน้อยอย่าเล่นแถวนี้เป็นหวัดบอดีเบิ่งที่ฝนสิมา พ่อใหญ่ให้หลานดำน้ำแน่หลานมีคุณแม่สอนให้ดำนา หลานน้อยคอยทำตามประสาพ่อใหญ่บ่ว่าดำโดดลาร้องเบิงฝนรินย้อย รินย้อยลอยลงมากลางดงกาได้ปงคักแท้กันแท้น้อยบ่กลัวคนขี้ตัวอย่าไปหัวซาเลยมาชมเชยทงเฮาเบิ่งเขางามอ่อนซ้อนเด้